ประกาศสำคัญ Metaverse Thailand เพื่อรองรับการขยายตัวของ Metaverse Thailand ในอนาคตอันใกล้ทีมงานมีแผนเปิดขายพื้นที่ใหม่เพิ่มเติมจากย่านเอกมัยทองหล่อ โดยผู้ใช้ Metaverse Thailand มีสิทธิร่วมตัดสินใจผ่านวิธีการโหวตด้วยเหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ บนระบบ MetaChain แบ่งเป็น สี่ หัวข้อดังนี้ หนึ่ง พื้นที่เปิดขายที่ดินเพิ่มเติม พร้อมพงษ์ อโศก พระรามสี่ พระโขนง สุขุมวิท ซอยเลขคู่ วิทยุชิดลมคลองเตย ยกเว้นสวนเบญจกิติ หมายเหตุ เป็นการกำหนดโซนนิ่งโดยคร่าวๆอาจปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามความเหมาะสม สอง ราคาที่ดิน ต่อ เอช อี เอ็กซ์ หากตั้งราคา สามสิบ บี ยู เอส ดี ต่อ เอช อี เอ็กซ์ เห็นด้วยควรขายราคาดังกล่าว ไม่เห็นด้วยควรขายราคาถูกกว่านี้ ไม่เห็นด้วยควรขายราคาสูงกว่านี้ หมายเหตุ ราคาเป็น เค ยู บี เอ็ม วี พี คอยจะประกาศช่วงเปิดขายอีกครั้ง สาม จำนวนที่ดินเปิดขาย หนึ่งแสน เอช อี เอ็กซ์ ใกล้เคียงกับเฟสหนึ่ง เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยควรเปิดขายน้อยกว่านี้ ไม่เห็นด้วยควรเปิดขายมากกว่านี้ สี่ การขาย เอช อี เอ็กซ์ เฟสสอง จะนำแผนที่ซอยย่อยออก ไม่เปิดขายพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์ค สวนสาธารณะ หน่วยงานราชการ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย กำหนดการโหวต วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เปิด snapshot ผู้ถือเหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ เพื่อนับสิทธิโหวตในระบบ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบสองนาฬิกา ลบสองเมษายน สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบสองนาฬิกา เปิดโหวตด้วยเหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ ตามสิทธิที่ Snapshot ไว้ วันที่ สอง เมษายน สองพันยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา สรุปผลการโหวต ช่องทางการโหวต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โหวต ดอท เมตาเชน ดอท เอเชีย สแลช เครื่องหมายสี่เหลี่ยม บนระบบเมตาเชน ผลการโหวตจะถูกนำพิจารณาเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป คาดว่าการเปิดขายที่ดินใหม่จะเริ่มช่วงหลังย้ายระบบ Migration ของ Metaverse Thailand ไปยัง Bitkub Chain ทีมงานแจ้งรายละเอียดอีกครั้ง คิว เอ หนึ่ง สิทธิการโหวตมากน้อยขึ้นอยู่กับอะไร ตอบ จำนวนเหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ ในกระเป๋าบนระบบ MetaChain ก่อนเวลา Snapshot โดย หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ เท่ากับ หนึ่ง สิทธิโหวต สอง จำเป็นต้องมีที่ดินก่อนโหวตหรือไม่ ตอบ ไม่จำเป็น สาม เหรียญ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ จะเป็นอย่างไรหลังกดโหวตแล้ว ตอบอยู่ใน Wallet เหมือนเดิม Snapshot เป็นการเช็คว่า Wallet นี้มีโทเค็นเท่าไหร่ไม่มีการล็อกหรือฝากโทเค็นใดๆ สี่ โหวตเพื่ออะไร ตอบเพื่อให้ community มีส่วนร่วมตัดสินใจเรื่องสำคัญ มีผลกระทบต่อแพลตฟอร์มนอกเหนือจาก feedback ปกติ ห้า ขั้นต่ำของ ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ ที่สามารถโหวตได้ ตอบ หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม อี ที เอ ก็มีสิทธิโหวตได้เช่นกัน หก ตรวจสอบการโหวตอย่างไรผลการโหวตโปร่งใสหรือไม่ ตอบ ระบบโหวตทำผ่านบล็อกเชนผู้ใช้ต้องเชื่อมต่อกระเป๋าก่อนโหวต สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ทันทีหลังโหวตเสร็จสิ้น ฝากติดตามและกด Subscribe YouTube ช่องของ Metaverse Thailand ไว้ด้วยนะขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม